ล่าสุด เอกรัตน์ สารสุข หมดเค้าพระเอกดัง ปล่อยตัวจนจำไม่ได้ จำได้หรือเปล่าพระเอกหลากสี เอกรัตน์ สารสุข เปิดหมดเปลือกสาเหตุลาวงการ เอกรัตน์ได้ฝากผลงานเอาไว้มากมายหลายเรื่อง และผลงานสร้างชื่อให้กับพระเอกคนนี้ ก็คือเรื่อง ทัดดาวปุษยา เข้ามาทำงานในวงการได้อย่างไร ตอนนั้นเริ่มจากการเป็นนายแบบก่อน อายุ สิบเก้า ปี ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เริ่มเดินแบบ ได้มีพี่ก้องปิยะเป็นคนแนะนำให้มาเดิน กับพี่ก้องคือรู้จักกันมาก่อน และงานแรกที่ได้เดินแบบคือนายแบบที่จะเดินเขาไม่มา พี่ก้องเลยเรียกให้ไปเดินแทน เดินมั่วมากตอนนั้น เพราะไม่ได้ซ้อมเลย โดนเรียกตัวไปแบบกระทันหัน ก็ตัดสินใจไปเพราะอยากจะลองทำดู ในเมื่อพี่ก้องโทรตามต้องเห็นอะไรในตัวเรา หลังเดินแบบก็โดนเรียกไปแคสงานและทำให้หลายคนเริ่มรู้จักพี่ และช่องหลากสีก็ติดต่อมา ในระหว่างที่เป็นนักแสดงก็ต้องไปเป็นทหารด้วย ใช่ เพราะถึงกำหนดที่จะต้องไปเป็นทหาร ตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พอไปเป็นทหารก็ทำเหมือนกับทุกคน ฝึกเหมือนกัน ไม่มีอภิสิทธิ์เหนือใคร เป็นชีวิตที่ดีนะ ช่วงที่ได้เป็นทหารได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมเยอะนะ เพราะทำในตำแหน่งประชาสัมพันธ์ ร้องเพลงเป็น เพราะที่นี่ร้องได้อยู่เพลงเดียว เป็นทหารอยู่หนึ่งปี ชีวิตที่เป็นทหารรู้สึกว่าชาติมีค่านะ มันเหมือนได้ทำในสิ่งที่ทำไม่ได้ ทำไม่ไหว แต่ต้องทำ ตอนเป็นพระเอกไม่ทำก็ได้ แต่พอเป็นทหารยังไงก็ต้องทำ ต่อให้เป็นทหารก็ไม่มีคำว่าพระเอก กลับออกมาก็มีงานละคร แต่ก็ต้องขอพักอยู่เกือบสองเดือน เพราะสีผิวเปลี่ยนมาก เรียกได้ว่าหายไปจากวงการค่อนข้างยาวนาน ปัจจุบันอายุ สี่สิบหก ปีแล้ว จำแทบไม่ได้ โดยเอกรัตน์ สารสุขยอมรับ คิดถึงงานในวงการ อยากกลับไปเล่นละคร แต่ต้องลดน้ำหนักลงก่อน